สวัสดีครับ อยู่ในช่วงของ Save เก็บไว้นะครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำโหนดที่ชื่อว่า Sequence นะครับ Sequence เนี่ยหน้าที่ของมันก็คือการรับข้อมูลไปแล้ว มันจะส่งออกข้อมูลไปได้หลายเส้นนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเวลาได้รับข้อมูลมาแล้วต่อ1โหนดเนี่ยมันจะออกได้แค่ทางเดียวนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดผมสร้าง branch ตรงนี้ อยากจะโยงออกมาจาก Event Begin Play มันก็จะออกมาแค่สายเดียวนะครับ มันจะไม่ออกมา2สาย มันจะไม่เชื่อมต่อ2นี้พร้อมกันนะครับ เราต้องทำการสร้าง Sequence ขึ้นมาครับ ตัวนี้ครับ แล้วเมื่อเราสร้างมาแล้ว มันก็จะมีทางออกเพิ่มนะครับ ให้เราสามารถทำอย่างนี้ได้ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วถ้าเกิดใครอยากเพิ่มขึ้นมาอีกก็กดตรงนี้ครับ add pin ลากออกมาแล้วก็อะไรสักอย่างก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ การทำงานของโหนด Sequence ครับ